สำหรับคลิปนี้แม่ตุ้ยขอพูดเรื่องเกี่ยวกับที่มีกระแส วิพากษ์วิจารณ์พูดคุยกันเกี่ยวกับสิทธิในเรื่องการใช้ห้องน้ำ รวมกัน ทั้งหญิงและชาย ซึ่งมีผู้พูดว่าการแบ่งแยกห้องน้ำชายหญิงนั้นน่ะเป็นการ ริดรอนสิทธิเสรีภาพ จริงๆการใช้ห้องน้ำนั้น มันควรจะต้องแยกกันเพราะผู้ชายกับผู้หญิงนั้นมีความแตกต่างในเรื่องของสรีระทางร่างกายและพฤติกรรมในการที่จะใช้ห้องน้ำ เราก็จะเห็นได้จากอุปกรณ์ของผู้ชายและผู้หญิงจะต่างกันนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะผู้หญิงไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวแบบผู้ชายได้ฉะนั้นเรื่องการแบ่งแยกห้องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมาะสมอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องการแบ่งแยกสิทธิเสรีภาพนะคะต้องแยกให้ออกระหว่างสิทธิเสรีภาพแล้วก็ ความเป็นส่วนตัวส่วนบุคคล ของแต่ละคนเพราะว่า มันจะไม่เหมือนกัน ชายและหญิง ในส่วนของแม่ตุ้ยคิดไปอีกมุมหนึ่งว่า เมื่อแบ่งแยกห้องน้ำได้ทั้งชายและหญิงแล้วในการที่เราจะดูแลความปลอดภัยในร่างกายทรัพย์สินของผู้ใช้ห้องน้ำนั้นเราก็ยังสามารถดูแลได้ง่ายเพราะ ชายก็เข้าห้องน้ำชายหญิงก็เข้าห้องน้ำหญิงแต่ถ้าหากว่าในกรณีที่ให้ใช้ห้องน้ำรวมกันเนี้ย เกิดปัญหาอะไรซึ่ง มันจะเป็นเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องที่คุกคามทางเพศการแอบดูการใช้กล้องหรือการลวนลามอนาจารหรือแม้แต่ขั้นข่มขืนอันนี้ก็มีนะคะเราก็คงจะพอได้เคย เห็นข่าวต่างๆนานาเรื่องการ ใช้ห้องน้ำในที่เปี่ยวแล้วก็ มีโจรผู้ร้ายที่แฝงตัวเข้าไป ฉะนั้นเรื่องนี้ขออนุญาต นำ ชี้แจงเลยว่าการใช้ห้องน้ำที่ปัจจุบันนี้เราแยกชายหญิงนั้นเหมาะสมแล้วส่วนกรณีที่มีบุคคลที่เป็นเพศสภาพใหม่ อันนั้นเราก็ดูความเหมาะสมของตัวเรานะคะอย่างสาวสองที่แปลงเพศแล้ว ท่านก็สามารถที่จะไปใช้ห้องน้ำของหญิงได้ นะคะอย่างกรณีแม่ตุ้ยเนี่ยแม่ตุ้ยไม่ได้แปลงเพศแม่ตุ้ยก็ใช้ห้องน้ำชายแต่ก็เลี่ยงที่จะไม่ไปยืนที่โถโถปัสสาวะแต่ไปเข้าในห้องห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมนะคะอันนี้คือเราต้องรู้จักระมัดระวังแล้วก็ต้องเข้าใจในความเป็นอยู่ของมนุษย์ฉะนั้นจึงต้องอยู่รวมกันอย่างมีความสุขนะคะวันนี้เท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ